สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องปากโปกินแซ่บ พบกับสาวนี่อีกเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่มีเวียกบ่มีงานตื่นขึ้นมาหิวข้าวพี่น้อง เห็นวินพอดีพี่น้องย่างออกไปปากซอยก็ขี่วินไปละพี่น้อง ขี่วินไปตลาดพี่น้องเอ้ยสิบห้าบาท แต่เก่าข่อยขี่วินน่ะสิบบาททุกมื้อนี้ขึ้นแล้วเป็นสิบห้าบาทเนาะพี่น้อง ลงจากวินนี่ล่ะข่อยก็ได้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่แหละสลัดพี่น้องโอ้ทรงรักสุขภาพนะพี่น้องย่างไปย่างมา ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพ้ออีหยังก็อยากแนวนั้น ปลามงปลาหมึกก็มีพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวอยากอยากพี่น้อง เห็นร้านไก่ก็อยากแค่ตีนไก่โอ้บ่กินดีกว่าข้อยก็ย่างกายไป มีแต่แนวอยากพี่น้องจะพกเงินไปสองร้อยบาทพี่น้อง ค่าวินค่า กับข้าวก็สิเบิดไปแล้วพี่น้อง อันนี้ข้อยก็มาพ้อร้านผัดไทยเนาะพี่น้องเนาะ ร้านผัดไทยก็ยี่สิบบาทพี่น้อง ก็ซื้อนำเลาบ่พอพี่น้องย่างมาอีกเรื่อยๆย่างมาอีกเรื่อยๆก็พ้อร้านนี้พี่น้องเอ้ยร้านอ้วนแซ่บพี่น้อง อ้วนแซ่บไอ้ข้อยเคยมากินก้อยขมต้มแซ่บอีหยังลาบงัวลาบควายมีเบิดพี่น้องแซ่บอยู่ นี่ล่ะก็มาถึงห้องแล้วข้อยสั่งตำบักหุ่งไปพี่น้อง อันนี้ผักข้อยซื้อมาต่างหากเลยพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อแซ่บๆนำสาวสกลสาวนี้เด้อพี่น้อง เข้าท่าเด้อพี่น้อง เข้าท่าปานเรือ ตำป่าทะเล หอนอีกกับปู เขาแรงพี่น้อง ร้านอ้วนนั่น ไปยังเรากินผู้เดียวพี่น้อง เขาเหี่ยปากเหี่ยคอแล้วปานผู้เฒ่า ซื้อเอาแซ่บเบิดซื้อเอา ผักกาดหิน เผ็ดดีแต่นาย เผ็ด แซ่บนัว มันคือ นัวผักชี พี่น้อง ขอลืม ลืมผัดไทย ห่อละยี่สิบบาท ซิมเบิ่งก่อน อืม ไข่แน่พี่น้อง พี่น้องขอไปก่อนเด้อค่ะ พอแล้ว กินให้เบิ่งซื่อๆพี่น้อง ไปก่อน